คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหล็กมันเอียงเอียงใช่ไหมคะมันเริ่มสั่นๆเอ๊ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนี่
เฮ้ย โอ้โห
ล้มลงไปร่วงลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่เส้นเดียวคุณผู้ชมเห็นไหมมันกี่เส้น
มันไปทั้งแผงเลยอ่ะ
นับก็นับไม่ได้นะเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนี่เป็นภาพที่จับเอาไว้ได้นะคะวินาทีที่โครงเหล็กภายในไซต์งานก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำของการประปานครหลวงมันค่อยๆขยับเขยื้อนก่อนแล้วก็เอ็นล้มลงมาทั้งแผงเลยทำให้คนงานที่ทำงานอยู่บนนั้นได้รับบาดเจ็บค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้ที่สถานีสูบจ่ายน้ำมีนบุรีในซอยนิมิตใหม่นะคะและตอนนั้นมีคนงานเนี่ยทำงานอยู่นะ160 คน เยอะมากนะคะแต่ว่าออกมาภายนอกได้ทั้งหมดและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 12 คนด้วยกันค่ะ
ครับล่าสุดวันนี้นะครับนายศักดิ์ชัยสายสุขครับผู้อำนวยการเขตมีนบุรีเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปด้านในให้อยู่ด้านนอกรั้วเท่านั้นนะ
ซึ่งทางผู้อำนวยการเขตมีนบุรีนายศักดิ์ชัยบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ใช้ในการสูบจ่ายน้ำของสถานีมีนบุรีนะคะมีขนาดกว้าง 80 เมตรยาว 120 เมตรแล้วก็สูง 8 เมตรมีปริมาตรความจุประมาณ 70,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนก็สงสัยใช่ไหมคะมันเกิดจากอะไรกันแน่ทางผอ.บอกว่ามันเป็นการเคลื่อนตัวของโครงเหล็กไม่ใช่การถล่มทั้งหมดเป็นการเคลื่อนตัว
ครับ
เบื้องต้นนะคะตอนนี้กปน.ส่งเจ้าหน้าที่ควบคุมงานและปิดพื้นที่ให้กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ครับโดยขั้นตอนการก่อสร้างนะครับก็ยังอยู่ในช่วงการผูกเหล็กเท่านั้นนะยังไม่มีการติดตั้งหรือว่าเทคอนกรีตแต่อย่างใดแล้วยืนยันด้วยว่ามีเหล็กค้ำยันแล้วนั่งร้านเนี่ยรองรับโครงสร้างอยู่แล้วสาเหตุของอุบัติเหตุน่าจะมาจากมีลมแรงทำให้เหล็กค้ำยันเนี่ยไม่แข็งแรงพอส่งผลให้โครงเหล็กล้มลงมาในลักษณะโดมิโนซึ่งสำนักงานเขตมีนบุรีครับสั่งระงับการก่อสร้างเป็นการชั่วคราวเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนในส่วนของมาตรฐานเหล็กเส้นที่ใช้ในโครงการนี้คาดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเนื่องจากเป็นบ่อที่ต้องรับน้ำหนักปริมาณมากนะเป็นปริมาณของน้ำและหน่วยงานรัฐอย่างกปน.ย่อมเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ
ไปตรวจสอบก็น่าจะรู้ว่าเป็นเหล็กที่มีคุณภาพจริงหรือไม่นะคะแต่ว่าตอนนี้มาตรการเยียวยาผู้บาดเจ็บเบื้องต้นนะคะบริษัทเอกชนผู้รับเหมาจะเป็นผู้รับผิดชอบการเยียวยาก่อนค่ะส่วนการเยียวยาจากภาครัฐก็จะขึ้นอยู่กับมาตรการของสำนักงานประกันสังคมโดยก็ยืนยันว่าโครงการก่อสร้างนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างไปฟังผอ.กันหน่อยค่ะ
ครับ
คือเป็นเหล็กเส้นเลยครับ เหล็กเส้นที่งอจากพื้นขึ้นมา จะงอจากพื้นขึ้นมาเหมือนเหล็กตอหม้อเสาท่านนึกภาพออกนะที่เวลาผูกเหล็กเป็นเหล็กเส้นก่อนเทคอนกรีต แต่นี้เนื่องจากว่ามันเป็นผนังบ่อที่ค่อนข้างสูงประมาณสัก8 เมตรเพราะฉะนั้นเขาใช้เหล็กทั้งเส้นเลยก็ผูกยึด เป็นสแปรไว้แต่เนี้ยอาจจะที่เขาดึงไว้หรือค้ำยันที่เขาดึงไว้เนี่ยเนื่องจากดินอ่อนมันก็ยังไม่แข็งแรงมันก็เซล้มลงไปนะครับเซล้มลงไปไม่ใช่ว่าพังทลายนะขนาดเซล้มเหมือนโดมิโนครับพอล้มแผงหนึ่งก็ค่อยๆล้มตาม
ด้านการประปานครหลวงนะครับได้ออกแถลงการยืนยันอุบัติเหตุงานก่อสร้างไม่กระทบโครงสร้างอาคารครับผลการตรวจสอบสาเหตุในเบื้องต้นยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากปัญหาโครงสร้างของตัวอาคารหรือคุณภาพของวัสดุก่อสร้างพร้อมกำหนดแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยการตรวจสอบค้ำยันเหล็กเสริมของโครงสร้างที่ใช้เหล็กเผื่อความสูงของผนังก่อนการเทคอนกรีตลดความสูงของเหล็กเสริมโครงสร้างผนังเพื่อให้สามารถค้ำยันได้มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นและก็ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของเหล็กโครงสร้างที่ใช้เป็นฐานของเหล็กเสริมผนังโดยกปน.ยึดมั่นในมาตรฐานการควบคุมงานก่อสร้างอย่างเข้มงวดครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บ 12 คนแยกเป็นอาการก็คือบาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้านได้ทันที 8 คน รอดูอาการที่โรงพยาบาลนวมินทร์ 9จำนวน 2 คนนะคะ รอทำการรักษาด้วยการผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกจำนวน 2 คน แล้วตอนนี้กปน.เขาก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ก็ได้เร่งส่งมอบความห่วงใยและให้กำลังใจกับคนงานที่ประสบอุบัติเหตุรวมถึงครอบครัวด้วยค่ะ